ต้นเทียนกิ่งนั้นจัดเป็นไม้พุ่มขนาดกลางกึ่งรอเลื้อย โดยมีความสูงของลำต้นอยู่ที่ประมาณ 3-6 เมตร และแตกกิ่งก้านสาขาค่อนข้างมาก เปลือกของลำต้นมีสีน้ำตาลแกมเทา สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ด ซึ่งสามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินทุกชนิดที่ระดับความชื้นต่ำถึงปานกลาง ชอบแสงแดดจัดส่วนใบของต้นเทียนกิ่งนั้นจะมีขนาดค่อนข้างเล็กรูปทรงรีบริเวณโคนใบนั้นจะเรียวแหลมสอบเข้าหากันส่วนตรงปลายจะแหลมโค้งขอบเรียบเนื้อหนาสีเขียวและดอกจะมีลักษณะออกเป็นช่อช่อติดกันเป็นกระจุกยาวๆตามบริเวณยอดกิ่งมีกลิ่นหอมอ่อนๆร่วงง่ายแต่สามารถออกดอกได้ตลอดปีเลยทีเดียว2โดยมีสายพันธุ์ได้แก่พันธุ์ดอกแดงและพันธุ์ดอกขาวและผลของต้นเทียนกิ่งนั้นจะเป็นสีเขียวทรงกลมเหมือนพริกไทยแต่เมื่อสุกแล้วจะเป็นสีน้ำตาลภายในมีเมล็ดเหลี่ยมๆมากมายอัดกันแน่นเป็นสีน้ำตาลประโยชน์และสรรพคุณของเทียนกิ่งใบ ช่วยแก้อาการน้ำเหลืองเสียสามารถนำมาพอกใช้ในการสมานบาดแผลแก้เล็บถอดและใช้ใบมาตำกับขมิ้นแล้วใส่เกลือลงไปเล็กน้อยใช้พอกกันเล็บถอดและแก้เล็บอักเสบซึ่งจะมีสีแดงติดอยู่ได้นานให้รสฝาดเฝื่อนยอดอ่อนนำมาต้มเพื่อดื่มแก้อาการท้องร่วงในเด็กได้ดี ให้รสฝาดสำหรับต้นเทียนกิ่งนี้มักนิยมนำมาใช้ย้อมผมเพื่อปกปิดผมขาวอย่างได้ผลแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะในบางรายอาจเกิดการแพ้ขึ้นได้โดยไม่ทราบสาเหตุเทียนบ้าน